สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำใบเหลียงผัดไข่นะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีใบเหลียง ไข่ไก่ ซอสปรุงรส น้ำตาลทราย ซอสหอยนางรม แล้วก็น้ำปลานะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ พอประมาณนะคะ จากนั้นก็ใส่กระเทียมสับลงไปเลยค่ะ เจียวกระเทียมให้เหลืองนะคะ เนี่ยค่ะ พอเราเจียวกระเทียมเหลืองๆแล้วมันจะหอมนะคะ กระเทียมเริ่มเหลืองแล้วค่ะ ใส่ไข่ไก่ลงไปเลยนะคะ ค่ะ ใส่ไข่ลงไปแล้วก็คนคนคนเลยนะคะ ตีตีไข่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเหยาะน้ำปลาไปนิดนึงนะคะ เพื่อความหอมค่ะ และไข่เราก็จะมีรสชาติหน่อยนึง ผัดผัดผัดไปเลยนะคะ ให้ไข่มันเกาะตัวกันสักนิดนึงก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาใส่ใบเหลียงกันค่ะ อ้าว เคลียร์พื้นที่นะคะ ใส่ใบเหลียงลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันเลยนะคะ ซอสหอยนางรมใส่ไปเลยค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำตาลทราย แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ทีนี้เราก็มาผัดกันเลย เอาผัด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  คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ผัดไปเรื่อยๆให้ผักมันยุบตัว ใบเหลียงนี่จะมีแต่ทางภาคใต้นะคะ ภาคอื่นนี่ก็ไม่เคยเห็นค่ะ ถือว่าเป็นผักพื้นบ้านของภาคใต้เลยนะคะ ผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ ผัดจนมันสุกนะคะ พลิกพลิกไปพลิกมาเรื่อยๆค่ะ ให้มันสุกทั่วถึงกันนะคะ ใกล้จะได้ที่แล้วล่ะค่ะ อันนี้ค่ะ คนคนคนไปก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มได้ที่แล้วค่ะ สุกแล้ว เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันเลยค่ะ หอมมากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ใบเหลียงผัดไข่ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ